สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ ขบวนการสมคบคิดทำลายชาติ ไม่ได้มีแค่ในนครวาติกันเท่านั้น แต่สถานการณ์ความมั่นคงในประเทศไทยยังน่าเป็นห่วงมาก ในยุคที่ประเทศไทยมีรัฐมนตรีกลาโหมที่มีพฤติกรรมส่อพิรุธไปในทางที่ทำให้ประชาชนเคลือบแคลงสงสัยมาโดยตลอด เริ่มจากการมาของทักษิณไฟใต้ก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง การเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์กับเขมรในพื้นที่ทับซ้อนเรื่องน้ำมัน ทั้งที่เส้นแบ่งเขตแดนเขมรในทะเลนั้นอยู่คนละพิกัดกันเลย รวมไปถึงการร่วมมือกับเขมรที่ลงนาม MOU ร่วมกันซึ่งมีแต่เขมรที่ได้ผลประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียว การปล่อยปละละเลยให้คนจีนเข้ามาครอบครองพื้นที่ของประเทศไทยเป็นจำนวนมากในเวลาอันสั้น และล่าสุดคำพูดของมหาเดชอดีตผู้นำมาเลเซียที่เริ่มเผยตัวจริงว่าอาจเป็นผู้สนับสนุนการสร้างสถานการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของกลุ่มขบวนการ BRN ในขณะที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจผู้ก่อตั้งพรรคสีส้ม ยังมีแนวคิดที่มุ่งมั่นให้ศาสนาพุทธหายไปจาก3จังหวัดชายแดนใต้ และมีเจตนาแรงกล้าที่จะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์หายไปจากแผ่นดินไทย และสถาปนาแนวคิดของคณะราษฎรมาใช้ในแผ่นดินสยามแทน แถมยังมีสสคนสำคัญหนุนหลังให้คนเมียนมาเข้ามาป่วนสถาบันและซ่องสุมอาวุธหนักมากมายในแผ่นดินไทย ในขณะที่สปป.ลาวเกิดกลุ่มไม่ทราบฝ่าย ใช้อาวุธหนักถล่มฐานที่ตั้งของทหารลาวสุดท้ายจับกุมพวกมงได้แค่โกรธแค้นที่ถูกทหารลาวยึดยาบ้าไป2ล้านเม็ด แต่เพจทหารสปป.ลาวกลับอ้างว่าอาวุธหนักถูกยิงมาจากฝั่งไทย ย้อนมาฝั่งการเมืองไทยก็เกิดมีแนวคิดของประธานรัฐสภาใช้โอกาสถลุงเงินภาษีของประชาชนนับพันล้าน เพื่อนำไปปรับปรุงอาคารรัฐสภาก่อนทิ้งทวน เหมือนจะรู้กันภายในว่าการยุบสภาคงใกล้ถึงเวลาแล้ว ในขณะที่นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคก็กำลังถูกกลุ่มมาเฟียพลังงานเล่นงานอย่างหนัก เพราะตั้งแต่ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีพลังงานรายได้ของกลุ่มมาเฟียพลังงานก็หล่นหายไปมาก การดิวเอาทักษิณกลับบ้านเพื่อค้านอำนาจของพรรคสีส้มหรือเพื่อผลประโยชน์ใดๆก็ตามมันคือบทเรียนสำคัญที่สุดของนักวางแผนสมองตื้นเขิน ผลตามมาก็คือความมั่นคงของราชอาณาจักรไทยกำลังถึงจุดล่มสลายลงตามทักษิณไปเช่นเดียวกัน นายใหญ่ของทักษิณจะเป็นใครก็ตามจะอยู่ในประเทศไหนก็ตามสุดท้ายไม่มีใครได้ประโยชน์สักคนจากทักษิณมีแต่จะทำให้นายเสื่อมอำนาจลง แต่ที่น่าสงสารที่สุดก็คือประเทศไทยนั่นเองที่จะต้องรับเคราะห์กรรมไปเต็มๆทั้งที่มาจากจีนสหรัฐอเมริกาและประเทศเพื่อนบ้านต่างต้องการเห็นราชอาณาจักรไทยแตกออกเป็นเสี่ยงๆทั้งหมดคือแผนของคนที่ดิวทักษิณกลับบ้านที่มีมันสมองน้อยไปหน่อย เมื่อความจริงปรากฏนายจะได้รับรู้ความจริงว่าคนที่นายดิวกับเขามาตลอดนั่นมันไม่ได้มีความจริงใจอะไรสักอย่างกับนายเลย นายเป็นเพียงแค่เบี้ยเล็กๆในกระดานของพวกชั่วช้าพวกนี้ตลอดไป และคนพวกนี้เขาจะไม่เคยมองนายอยู่ในสายตาเลย งานต่อไปยังมีการขุดถึงแก่นแท้ของพรรคสีส้มอีกว่า พวกแกกำลังคิดอะไรอยู่ทำไมพม่าถึงได้มีอิทธิพลในราชอาณาจักรไทยได้มากขนาดนี้ นี่คือขบวนการสมคบคิดกันหรือไม่กับพรรคเพื่อไทยหลังจากที่นายธนาธรบินไปพบกับทักษิณที่ฮ่องกง นายใหญ่ของทักษิณอาจจะอยู่ที่มาเลเซียเขมรสหรัฐอเมริกาจีนสิงคโปร์หรือ UAE แต่เลิกล้มความคิดไปได้เลยว่าจะเป็นเจ้านายของราชอาณาจักรไทย ที่พรรคสีส้มลุ้นว่าจะใช่และจะใช้สหรัฐอเมริกาล้มล้างสถาบันของราชอาณาจักรไทย ทหารเขาไม่โง่นะครับน้องต้องไปฝึกมาใหม่ให้เยอะกว่านี้ครับ นายจะเหนื่อยไปจนตาย ความสำเร็จจากน้ำมือของทักษิณไม่มีอยู่จริงในโลกนี้เพราะความสำเร็จที่แท้จริงในยุคทักษิณรุ่งเรืองก็คือล้วนมีแต่พวกยอดขุนพลนักบริหารจากภายนอกพรรคของตนเองที่ถูกนำมาใช้งานจนสร้างชื่อเสียงให้พรรคของทักษิณโด่งดังมาตลอด แต่มาถึงยุคนี้ที่คนภายนอกที่มีฝีมือเก่งๆล้วนปฏิเสธที่จะเข้ามาทำงานให้ทักษิณกับตระกูลชินวัตรเพราะหลายคนล้วนเข็ดขยาดกันหมดเพราะไม่ว่าแนวคิดและผลงานของพวกเขาทั้งหมดจะถูกริบรอนไปเป็นผลงานของคุณในตระกูลชินวัตรทั้งหมดส่วนใครมีผลงานไม่เข้าตาแม้จะทำงานหนักและซื่อสัตย์ขนาดไหนก็จะถูกเขี่ยทิ้งแบบไม่ใยดีในทันที และอีกประเภทที่เข็ดไปจนตายก็คือพวกที่หลงงมงายและเชื่อมั่นในตัวของทักษิณล้วนถูกติดคุกจากนโยบายที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวของทักษิณทั้งสิ้น สุดท้ายภาพจริงที่สะท้อนให้ประชาชนได้เห็นชัดเจนที่สุดก็คือ 1. ฝีมือของยิ่งลักษณ์กับโครงการโกงมโหฬารจากโครงการรับจำนำข้าวและปล่อยให้ข้าวเน่าจนล้นโกดังมาถึงในปัจจุบันมีรัฐมนตรีติดคุกยิ่งลักษณ์หนีออกนอกประเทศ 2. ฝีมือของแพทองธารมาถึงยุคของเศรษฐกิจตกต่ำสุดขีดความมั่นคงของประเทศล้มเหลวยาเสพติดล้นประเทศใช้เงินคงคลังหมดคลังเพื่อนำไปแจกเพื่อหวังผลคะแนนเลือกตั้งครั้งหน้าไม่มีแม้แต่เงินไปเยียวยาประชาชนที่ประสบอุทกภัยราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ทั้งที่เป็นกลุ่มฐานคะแนนเสียงที่สำคัญของพรรคตนเอง ทั้งหมดนี้ชี้ให้คนทั้งประเทศรับรู้ความจริงว่าสมาชิกในพรรคเพื่อไทยมีแต่พวกกากๆไม่มีกึ๋นความสามารถแค่งูงูปลาปลาเท่านั้นเมื่อขาดคนมีฝีมือจากภายนอกมาช่วยงานให้กับทักษิณและยิ่งตอกย้ำชัดเจนถึงมันสมองและกึ๋นของทักษิณหากคิดคนเดียววางแผนนโยบายคนเดียวแล้วใช้งานคนในพรรคทำยิ่งเหมือนกับส่งเด็กอนุบาลมาบริหารประเทศให้จมดิ่งลงเหว ผมเขียนเตือนมาหลายครั้งแล้วว่าทักษิณไม่ได้เก่งอะไรเลยในการบริหารประเทศมีเก่งแค่ใช้เล่ห์เหลี่ยมเท่านั้นเก่งในการโยกเอาเงินภาษีของประชาชนมาใช้โปรโมทพรรคการเมืองของตนเองเท่านั้น ต่อให้ขนมาหมดทั้งตระกูลมาบริหารประเทศก็คงอยู่ในสภาพแบบเดิมๆไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่จะดิ่งเหวกันหมดประเทศ ตอนนี้หัวสมองของทักษิณกับลูกสาวตนเองจึงมีอยู่แค่เรื่องเดียวนั่นคือเปิดบ่อนคาสิโนให้ได้เพื่อใช้ฟอกเงินให้นายก็เท่านั้น คือหมากเกมสุดท้ายถ้าทำไม่ได้ก็ต้องติดคุกและสิ้นสุดลงของอำนาจทางการเมืองของตระกูลชินไปแบบถาวร กลับมาบ้านแทนที่จะอยู่เลี้ยงหลานและเลิกยุ่งเรื่องการเมืองไปแบบถาวรแต่ดันทะลึ่งไปรับปากนายว่าจะสร้างเงินรายได้มหาศาลให้กับนายเลยทุ่มชีวิตทั้งหมดเข้าสู่เกมการเมืองที่อันตรายสุดๆเพราะคิดว่าคนไทยหลายสิบล้านคนจะโง่ไม่มีใครกล้าคัดค้านการเปิดบ่อนคาสิโนของตนเอง ไม่ว่าอำนาจอะไรก็ตามถ้าวันหนึ่งมันไม่ถูกต้องและย้อนกลับมาทำลายประเทศชาติและพลเมืองของตนเองอำนาจใดๆก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ยาวนานเช่นกัน ทักษิณนายต้องจำเอาไว้จนตาย เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า
สวัสดีครับ
ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ